สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาอัปเดตถั่วฝักยาวนะครับในสัปดาห์ที่แปดนะครับ ตั้งแต่ปลูกมานะครับ สัปดาห์ที่แปดก็คือ แปด เจ็ด ห้าสิบหกนะครับ ห้าสิบหกวันนะครับ ว่าเขามีฝัก จะเก็บได้อีกกี่กี่สัปดาห์นะครับ ก็จะพามาดูนะครับ ถั่วแปลงนี้นะครับเราเก็บก่อนกำหนดนะครับ เก็บ สี่สิบสามวันนะครับปกติแล้วถั่วจะได้ สี่สิบห้า สี่สิบหก วัน จะได้ เก็บนะครับไม่มีผลผลิตนะครับ แต่ตัวนี้ ผมใช้สูตรที่ผมเคยลงไปนะครับ สูตรเร่งตาดอกนะครับ ให้ให้ออกไวนะครับ เขาก็ ให้ผลผลิตก่อน ก็เราสามารถเก็บ ก่อน อ่าสองวันนะครับ ปกติสี่สิบห้า สี่สิบหกตอนนี้เก็บได้ สี่สิบสามนะครับ โอเคนะครับ แล้วผมจะพามาดูว่า เขามีฝัก ที่จะเหลืออยู่อยู่อยู่นี้เขาจะเก็บได้อีกประมาณกี่อาทิตย์ นะครับไป ลองไปอัปเดตพร้อมๆกันเลยครับผม สัปดาห์ที่แปดนะครับห้าสิบหกวันเนี่ยนะครับถั่วฝักยาว เราเก็บมาได้ แปด แปดวันแล้วนะครับ ข้างล่างนี่เขาก็จะหมดไปนะครับ แถวล่างนี่นะครับ ทั้งสองข้างก็จะหมดนะครับ ก็จะมีช่วงบนนะครับ ก็ยังมีฝัก ออกมาเรื่อยๆอยู่นะครับ ดูจาก ที่เราเห็นนี่นะครับ ก็จะมีฝักเล็กๆออกมานะครับ ก็ถือว่ายังเก็บได้อีก ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับทุกคน ประมาณหนึ่งอาทิตย์หรืออาจจะถึงสิบวันด้วยนะครับ เพราะว่าข้างบนนี้เขาจะมีดอก นะครับ ให้ดอกจนถึงยอดเลยนะครับ ถั่วแปลงนี้นะครับถั่วชุดนี้นะครับ แมลงภู่ครับผม เขาผสมเกสร อ่า ไปแล้ว นี่นะครับดอก ออกที่ปลายยอดเลยนะครับ แล้วก็มีฝักเล็กๆเยอะเลยนะครับตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราใช้สูตรตัวนี้ไปนะครับ ในส่วน ส่วนกลางนี่นะครับเขาก็มีฝัก ก็เก็บผมเก็บทุกวันเลยนะครับตัวนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ เราเก็บทุกวันเลยนะครับทุกคน ก็เก็บได้ ประมาณ แปดเก้าสิบกิโลนะครับต่อวันนะครับ เราไม่ได้เว้นวันนะครับไม่ได้เว้นวันเก็บนะครับ ข้างล่างนี่หมดไปแล้วนะครับ ก็ให้ผลผลิต ได้ได้ดีนะครับ ถือว่าผ่านนะครับตัวนี้นะครับอีกอย่างราคาเขาก็โอเคเลยนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ราคากิโลกรัมละสามสิบบาทนะครับ ที่ตลาดช่องเม็กนะครับ นี่เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย ยังให้ดอกอยู่ได้นะครับ อ่า ตรงไป ตรงยอดของถั่วเนี่ยนะครับเขายังมีดอก อ่ามีดอกออกมาเรื่อยๆนะครับ ที่เขามีดอกอยู่ ปลายยอดเขานี่นะครับ ต้องระวังเรื่อง เขาจะเป็นหางหนูนะครับ เพราะว่าถั่วเขาอายุ ห้าสิบจะถึงหกสิบแล้วนะครับหกสิบวันนะครับ เราก็จะต้องให้ทั้งน้ำทั้งปุ๋ยทั้งฮอร์โมนนะครับ ในถั่ว ในช่วงห้าสิบถึงหกสิบวันนี้นะครับ มีฝั่งนี้ด้วยนะครับ สองวันให้ทีนะครับ น้ำนะครับสองวันให้ที จะทำให้ ถั่วของเรา อวบแล้วก็มีน้ำหนักนะครับ มาดูแถวบนนะครับ แถวนี้ยังเยอะอยู่นะครับ นี่นะครับทั้งสองสองข้างเลยนะครับ ก็ยังให้ฝัก พอที่จะมีเก็บอยู่นะครับ มีดอกนะครับ ตรงยอดปลาย ก็ก็จะมีดอกอยู่นะครับ เก็บอีกประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันครับ อยู่ประมาณนี้นะครับทุกคนก็จะหมดไปเรื่อยๆแหละเนาะ ก็คุ้มนะครับ เราเก็บมาแล้ว แปดวันได้วันละเก้าสิบกิโลนะครับ เก้าแปดเจ็ดสิบสองก็เจ็ดร้อย กว่ากิโลแล้วครับ โลละสามสิบบาทนะครับ ก็ถือว่าโอเคผ่านนะครับ หลังจากที่เราได้ต่อสู้กับ โรคต่างๆ ที่เขามีนะครับไม่ว่าจะเป็นใบเหลืองใบด่าง เพลี้ยนะครับ แล้วก็ เชื้อรานะครับ ราสนิม ปีนี้มันดีหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าฝนตกไม่ค่อยดีที่นี่นะครับ นานๆทีจะตก ถ้าตกบ่อยๆนะครับ ข้างล่างเขานี่จะเป็นราสนิมนะครับ อีกอย่างผมก็ได้ตัดใบ ด้านล่างมันออกด้วยนะครับ เอาใบด้านล่างออกด้วยก็ช่วยได้นะครับลม ก็ผ่านได้เมื่อลมผ่านก็จะทำให้ ข้างล่างมันแห้งนะครับ ก็เท่ากับเราป้องกันเชื้อราไปในตัวเลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ผมก็จะอัปเดต แต่ละสัปดาห์มาให้กับทุกๆคน ได้รับชมกันนะครับการทำถั่วฝักยาว สัปดาห์นี้มีมียังไงสัปดาห์ นี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้นะครับก็ ขอ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม